สวัสดีครับจะรับเข้าสู่วิเคราะห์เช้า 5 นาทีกับ Crypto Teller ก็มาโชว์ของการสอนข้อราคา Bitcoin Ethereum BNB และ Cardano มาดูกันว่าในวันนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ คลิปนี้ไม่ใช่การชี้ชวนในการลงทุนแต่อย่างใดนะครับ Bitcoin ก็ หลังจากที่ดีดขึ้นไปเกือบ 24,000 นะครับ แต่ปรากฏว่าตอนนี้ เป็นยังไงบ้างนะครับ <laughs> ก็ร่วงลงมาแล้วนะครับ ร่วงลงมาแล้วแล้วก็เอ๊ะทำไมกับเขาดีเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับก่อนที่จะไปดูอะไรหลายๆอย่างเนี่ยมาขายของกันนิดนึงนะครับ อย่างแรกของเติ้ลเองนะมีสติกเกอร์ลายขายแล้วนะครับถ้าเพื่อนๆอยากใช้งานอยากอุดหนุนกันอยากสนับสนุนกันก็ทำได้ง่ายนะครับ search Crypto Teller V1 หรือเติ้ลจะทิ้งลิงก์ไว้ในช่องคอมเมนต์นะก็ไปจับจองตัวของสติกเกอร์ลายกันได้นะครับ อย่างที่ 2 ตัวของคอร์สเรียนที่เราจะเริ่มเรียนวันจันทร์หน้าเป็นคอร์สสอนฟิวเจอร์รอบสดนะครับสอนทำให้คุณเนี่ยจากที่ 1 คุณเป็นมือใหม่เลยก็สอนให้คุณเทรดเป็น 2 คุณเป็นคนที่เทรดเป็นอยู่แล้วแต่กำไรไม่เห็นเป็นก้อนมีกำไรทิปหรือตอนได้เนี่ยมันก็ได้แหละแต่ตอนเสียกำไรแม่งหายหมดไปหมดเลยเรามีวิธีการดูแลพอร์ตยังไงณวันนี้เองเนี่ย หลายคนมักไปตามหาในคอร์สเรียนว่าคุณต้องใช้เทคนิค ABC แต่คุณไม่ได้ตอบโจทย์เลยว่าคุณจะทำไงให้พอร์ตคุณเติบโต ไม่ใช่ว่าคุณต้องเทรดถูกทุกครั้งถึงพอร์ตจะโตไม่ใช่มันมีวิธีอย่างไรบ้างนะครับ คือผมก็เทรดอยู่อย่างนั้นเนี่ย ENS นะครับก็เทรดอยู่นะใครที่อยาก ได้ community นะครับเรื่องของการเทรดมาดูในห้องไลน์ของผมได้นะครับทิ้งอยู่ใน ใต้ description นะครับห้อง LINE Open Chat อย่างเงี้ยบางทีก็จะมี signal ให้นะครับอะไรที่ผมเทรดมองว่าสวยก็จะ โยนไว้ในตัวของห้องไลน์นะครับแต่ส่วนใหญ่ก็พากันติดดอยนะ <laughs> ใครสนใจอะไรก็ทักมาสอบถามกันได้นะครับคอร์สเรียนเริ่มวันจันทร์นี้แล้วนะครับอัปเดตตัวของ Bitcoin กันดีกว่านะครับหลังจากที่ Bitcoin มีสัญญาณซื้อมาที่บริเวณ 24,000 นะครับแล้วก็มีการย่อตัวลงมามีสัญญาณปุ๊บนะครับมีสัญญาณที่ 24,000 ปุ๊บย่อตัวลงมา ประมาณ 6% นะครับย่อลงมาประมาณ 6% ก็ต้องรอดูว่าจะเอาอย่างไรต่อนะครับแต่ที่แน่ๆสัญญาณซื้อมาแล้วนะครับทีนี้ตามทรงกราฟว่าอย่างไร ถ้าเรามองตามทรงกราฟเนี่ยเราอาจจะมองว่า 1 BTC เนี่ยเขาขึ้นไปแตะเส้นค่าเฉลี่ย EMA 50 แล้วกำลังทดสอบอะไรหรือเปล่า เนี่ยเพราะว่าขึ้นไปแล้วเจอแท่งอะไรครับขึ้นไปแล้วเจอแท่ง bearish engulfing แท่งสีแดงยาวกว่าแท่งสีเขียวมีแนวโน้มที่จะพักตัวลงต่อ ถ้าเกิดวันนี้เองนะปิดแดงลงมาต่อแล้วก็ Bitcoin ก็คงจะมีแนวโน้มที่ จะลงต่ออันนี้ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับแล้วลงต่อลงไปถึงไหนล่ะก็อาจจะเป็นการลงมาเพื่อ test เส้นแนวต้านตรงนี้ไหมที่เขาเคยเบรกมาแนวต้านเส้นสีขาวตรงนี้คืออะไรเราลองตีเส้นดูนะครับลองตีเส้นดูนะมันคือเส้นตรงนี้ครับที่กดราคา Bitcoin มาหลายครั้งนะครับไม่เบรกเลยตั้งแต่ช่วงมีนาปลายมีนานะครับ ไม่เคยเบรกมาเลยจนกระทั่งเพิ่งมาเบรก 2-3 วันที่แล้วนะครับอาจจะมีการลงมา retest ไหม แล้วค่อยไปต่ออันนี้ก็เป็นความมีความเป็นไปได้นะครับมีความเป็นไปได้โดย หลายๆคนนะครับก็มอง Bitcoin ในลักษณะแบบนี้ลักษณะ Channel ตรงนี้ครับ ถ้าเรามองเป็นลักษณะ Channel ตรงนี้เองเนี่ยก็จะสอดคล้องกับที่เรามองเมื่อกี้คือถ้าตรงนี้เขาจะย่อลงมาต่อเนี่ยเขาติดแนวต้านและจุดรับหรือจุดที่มันน่าจะย่อลงมาเนี่ยก็จะอยู่บริเวณตรงนี้ เราเอา Fibo เข้ามาจับซิจะสอดคล้องอะไรไหมนะครับก็อาจจะย่อลงมาช่วง 50 ถึง 61.8% นะครับ 61.8 ก็เป็นโซน Golden Ratio พอดิบพอดีเลยช่วงประมาณ 20,000 เหรียญนั่นแหละนะครับช่วงประมาณ 20,000 เหรียญนั่นแหละแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าในตามหน้ากราฟผมมองอีกโซนหนึ่งนะคือโซนตรงนี้ครับ 21,600 นะ 21,600 น่าจะลงมา test ตรงนี้ก่อนถ้าหลุด 21,600 20,000 จะรออยู่นะครับ 20,000 ตรงนี้จะเป็นจุดเปลี่ยนแล้วถ้าหลุดนะครับก็จะกลายเป็นจุดเปลี่ยนแล้วว่า Bitcoin เอายังไงเพราะเป็นทั้งแนวรับนะครับทั้ง2แนวจากเส้นกดและเส้นยก High ยก Low ของตัว BTC ด้วยนะครับนี่คือภาพ Time Frame Day ที่เรามองไว้นะครับอาการตรงนี้เหมือนติดอะไรบางอย่างรอลุ้นต่อนะครับว่าแท่ง Day วันนี้ปิดแดงไหมถ้าปิดแดงมีแนวโน้มลงต่อนั่นเองนะครับในภาพ4ชั่วโมงเช่นเดียวกันเลยนะครับขึ้นมาเกิด bearish engulfing ตรงนี้เห็นไหม แล้วก็เตรียมลงต่อโดยที่ BTC เองเนี่ยผมเคยมีทำแผนไว้นะครับมีทำแผนไว้ตรงนี้เดี๋ยวดูกัน BTC แผนว่ามันมองลงเนี่ย มีทำไว้นะครับ มีตรงนี้ ปึ๊บ ตอนแรกเนี่ยในภาพเล็กๆนะครับเรามองกันว่าBTC เนี่ยมันวิ่งขึ้นไปนะครับช่วง 24,000 แล้วเหมือนมันทำ channel อะไรบางอย่างจนกระทั่งมัน break retest แล้วลงต่อ อันเนี้ยก็เลยมองว่าเฮ้ย หรือว่ามันเตรียมลงแล้วก็ลงจริงๆ พอลงมาปุ๊บนะครับ ขึ้นไป retest นะครับ ขึ้นไป retest แนวรับตรงนี้ช่วงแนวรับตรงนี้ ปรากฏว่าขึ้นไป test แล้วดูเหมือนจะไม่ผ่าน ถ้า BTC นะครับ เรามองในภาพสั้นๆเลยนะ หลุดตรงนี้ครับ ในภาพเล็กๆนะ หลุด 22,300 ตรงนี้เนี่ย จะถือว่าเตรียมลงต่อและ rebound ชุดนี้กลับตัวไม่ได้จริง แต่ถ้ามันไม่หลุดในภาพระยะสั้นตรงนี้เองเนี่ย ผมว่าน่าสนใจที่อาจจะเรียกได้ว่าฉันอาจจะลงมาแค่นี้แหละ ไม่ลงต่อแล้ว และเตรียมไปต่อก็ได้นะครับ อันนี้ต้องรอดูกันต่อไปนะครับ สรุป Bitcoin นะครับ Bitcoin ก็มองกันได้หลายมุมมากนะครับ แต่ณตอนนี้นะครับผมมองว่ามีแนวโน้มที่จะพักตัวลงไปด้านล่างโดยจะรู้ได้อย่างไรล่ะว่ามันจะพักตัวลงไปต่อไหม ก็มันทำโลตรงนี้มาแล้วใช่ไหมครับเนี่ยโลอยู่ตรงนี้ประมาณ 22,300 เนี่ย ถ้าไม่หลุดโลนี้เนี่ยอาจจะเป็นเพียงแค่การ sideway ออกข้างไป อ้าว แล้วถ้ามันหลุดโลตรงนี้ล่ะ 21,600 นะครับ อ่ะ โลเขาอยู่ที่ 22,300 นะ ถ้าหลุดโลตรงนี้ครับ 21,600 หลุด 21,600 จะมีอีกทีที่ 20,000 เหรียญที่บอกเลยครับว่าไม่ควรจะหลุดเด็ดขาด ถ้าหลุดเนี่ยเรียกได้ว่าบันเทิงกันเลยทีเดียว อาจจะเป็นการปรับตัวลงลึกเลยก็ได้นะครับ นี่คือภาพของตัว Bitcoin ดังนั้นถามว่าฟันธงได้ไหมการันตีเลยได้ไหมว่าเป็นยังไงต่อ ก็เติ้ลนะตอนนี้เติ้ลคงพูดได้เพียงว่าเป็นการย่อตัวลงมาเท่านั้นเองนะครับ เป็นการย่อตัวลงมาเท่านั้นเอง นี่ก็รอลุ้นแล้วกันนะครับ ภาพที่ดีที่สุดคือการไม่หลุด 22,300 นั่นเองนะครับสำหรับตัวของ Bitcoin คาดหวังว่ามันคงจะขึ้นนะ <laughs> ผมก็เปิดลองไปแล้วนะครับอย่าย่อลึกเลยนะ ใจไม่ค่อยดีนะครับ ถ้าย่อลึกมาเนี่ย <laughs> ต่อมา Ethereum กันบ้างนะครับ Ethereum ภาพ Time Frame Day เช่นเคยนะครับ ขึ้นมาทดสอบเส้น Trend Line หรือเปล่าตรงนี้เส้นอะไรเอ่ยใช่ครับ ทดสอบเส้น Trend Line ตรงนี้เนี่ยที่เคยเป็นต้านเก่าของเขานะครับ แต่ก็ดูเหมือนจะไม่มีอาการอะไรนอกจากซึม sideway ออกข้างไปนะครับ sideway ออกข้างกับ RSI ภาพ Time Frame Day กำลังเข้าสู่โซน Overbought โดยผมมีสันนิษฐานว่าถ้าเราซูมเข้าไปในภาพ 4 ชั่วโมงแล้วก็สิ่งที่เราสันนิษฐานสำหรับตัวของ Ethereum คือรอบนี้มันขึ้นไปแรงมากๆเลย อาจจะขึ้นไปจบรอบไหม จบรอบสั้นๆเนี่ยที่ 1,700 เหรียญพร้อมจบด้วย bearish divergence ถ้าเกิดภาพนี้ถ้าเกิดมีแท่งเทียนกับตัวด้านบนตรงนี้อาจจะพิจารณาการเปิด short ระยะสั้นเล่นสั้น swing trade พอได้นะครับอาจจะเห็นการพักตัวตรงนั้นแล้วณปัจจุบันเองเป็นอย่างไรนะครับณปัจจุบันเองเนี่ยหลังจากที่วิ่งขึ้นมาแล้วเขาก็กำลังพักฐานอยู่นะครับคำถามคือ แล้วมันขึ้นมาอย่างเงี้ยซื้อได้ไหมนะครับส่วนตัวผม มองว่าอาจจะต้องรอพักตัวกันอีกหน่อย เช่นถ้ามันย่อลึกเลยเนี่ยก็อาจจะเป็นการขึ้นไปถึง 1,700 ปุ๊บย่อลึกลงมา 1,400 เฮ้ยไม่หลุด 1,400 จะไปต่อแล้วค่อย follow buy ดีกว่านะครับตอนนี้มันเหมือนรถที่กำลังที่จะถ้าฉันจะขึ้นเนี่ยข้างบนมีแนวต้านอยู่แต่ถ้าฉันจะลงนะ ก็มีแนวรับแข็งๆรออยู่ดังนั้นเองเนี่ยเรากำลังอยู่ในระหว่างทางเหมือนอยู่ในทางแยกอะรอให้เขาเลือกทางรอให้มัน มีจุดที่เรามั่นใจกว่านี้ก่อนดีกว่านี่คือความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะอาจจะรอก่อนนิดนึงนะครับว่าเขาจะเอาอย่างไรสำหรับตัวของ Ethereum ก็ถือว่าเฝ้าระวังกันต่อนะครับสำหรับตัวของ Divergence ในภาพ4ชั่วโมงนะอ่ะจบไปนะครับ Ethereum ใครที่ถือยาวมาจาก ตัวของ Action Zone ภาพ Time Frame Day ตรงนี้เองเนี่ย นะมันเขียวตอน โหมันเพิ่งเขียวแล้วเนี่ย ถ้ามันเพิ่งเขียวตอนนี้นะครับ stop loss อย่าลืมนะถ้าคุณเข้าตาม action zone stop loss คือ 1,000 เหรียญนะครับต่ำกว่า 1,000 เหรียญถ้ามันยังไม่กิน stop loss มันจะย่อบ้างอะไรบ้างก็ปล่อยมันไปนะครับต่อมา BNB ครับ BNB ก็เขียวแล้วนะครับเขียวแล้วยัง follow ตาม pattern เดิมอยู่นะครับขึ้นมา test แนวต้าน 270 แล้วนะครับยังไม่ผ่านนะขึ้นมา test แล้วยังไม่ผ่านมีแท่งแดง bearish engulfing กดมาแต่ดูเหมือนพอมีสัก3แท่งแล้วเนี่ยโซนนี้เองเนี่ยก็มองเป็นชุด sideway ที่สู้กันอยู่ด้านบนซะมากกว่านะครับพอดูในภาพ4ชั่วโมงแล้วเราก็เห็นอะไรเพิ่มขึ้นนิดหนึ่งนะ4ชั่วโมงนะครับ ก็ไม่ยอมลงนะไม่ยอมลง ยังไม่เสียทรงด้วยนะครับณตรงนี้คล้ายกับตัวของ Ethereum คือระวังนิดนึงนะระวังการเกิด bullish bearish divergence นะครับที่แนวต้าน270ถ้ามันไม่มี divergence เกิดขึ้นมาเนี่ยก็อาจจะโล่งใจได้เปลาะหนึ่งแต่ถ้ามันมีและ bearish divergence เกิดขึ้นมาสิ่งที่ผมคาดการณ์คือเขาอาจจะขึ้นไปทะลุนิดๆหน่อยๆแล้วมีการลงมาตรงนี้ไหมเนี่ยช่วง240นะครับถ้าจะรับของนะถ้ามันล่วงลงมาอีกรอบนึงเนี่ย 245 นะครับ 235 ก็จะเป็น 2 ช่วงที่รอรับของการสับตัวของ BNB อันนี้รอดูแล้วกันนะครับ ใครที่จะ เข้าซื้อ นะ เข้าซื้อหนึ่ง เข้าซื้อจากภาพ day เลย day เขียวแล้วฉันจะเข้าซื้อราคานี้ยัง follow buy ได้อยู่นะครับ stop loss ตรงนี้เลยนะ stop loss โอ้แล้วแต่คุณเลือกเลยอ่ะจะ stop loss ที่ 180 ข้างล่างนี้เลยก็ได้ หรือต่ำกว่า 210 เหรียญก็ได้นี่ลองดู แล้วกันนะครับ แต่ส่วนตัวผมมองว่าอันนี้ก็แบ่งเข้าไปก่อนไม้หนึ่งนะครับ อาจจะแบ่งเข้าไป stop loss ตรงนี้ใช่ไหมสมมติคุณมีความเสี่ยง 2%แบ่งเข้าไปก่อน 1%เฮ้ยโอเคว่ะฉันเห็นว่ามันกำลังจะย่อว่ะเฮ้ยโอเค แล้วถ้ามันขึ้นไปอีกทีปุ๊บย่อลงมาแล้วมีสัญญาณกลับตัว แล้วฉันค่อยเข้าเพิ่มด้วยความเสี่ยงอีก 1%ก็ได้นะครับ เพราะเราไม่รู้หรอกว่าอนาคตการจะเป็นยังไง อย่างที่เราควรทำคือการแบ่งไม้เข้าซื้อก็จะเป็นกลยุทธ์ที่น่าสนใจในช่วงเวลานี้นั่นเองนะครับ Cardano ล่ะ อ้าว ขึ้นไป test 0.55 แล้วไม่ผ่าน แต่ภาพ Time Frame Day สัญญาณซื้อกำลังจะมา อันนี้ สองจิตสองใจนะครับ เพราะอะไร ถึงแม้ว่าภาพ Time Frame Day จะมีสัญญาณซื้อเข้ามาเนี่ย ส่วนตัวแล้วเติ้ลอยากให้มันเป็นแบบนี้ครับ คือการที่เขาสามารถยืนอยู่เหนือราคา 0.5 อย่างแข็งแกร่งได้ ถ้ามันทำแบบนี้ได้พร้อมกับสัญญาณซื้อเข้ามาเนี่ย ผมว่ามีโอกาสขึ้น ถ้ามันยัง sideway อยู่ ถึงแม้จะเขียวแล้วมันซึมซึมออกข้างไป ระวังสัญญาณหลอกให้ดี แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ ถ้าคุณเชื่อมั่นในระบบก็เข้าไปพร้อมควบคุมความเสี่ยง คุณอาจจะเข้าตรงนี้ก่อนไหมหนึ่งโอเค เขียวปุ๊บเข้าปั๊บ ไม่รู้แหละอาจจะโดนหลอกก็ได้ แต่ถ้ามันเป็นการเบรกแล้วมันสามารถย่อลงมา retest ยืนอยู่เหนือ 0.5 ได้เมื่อไหร่ เข้าเพิ่มอีกหนึ่งไม้ในอนาคตก็ยังไม่สาย สังเกตเห็นอะไรไหม พอถึงจุดเข้าซื้อจริงๆ เราไม่มีใครรู้หรอกครับ ว่ามันจะขึ้น จริงหรือหลอก เราควรมีหลายแผนการซื้อ โอเคแหละ ถ้าเรามั่นใจแล้วเดี๋ยวมันกำลังจะย่อ แต่ตอนนี้ระบบเขียวอ่ะแบ่งไม้ก่อนหนึ่งส่วน ถ้ามันย่อลงมาแล้วไม่เสียทรงเตรียมไปต่อเข้าเพิ่มอีกหนึ่งส่วน หรือ breakout ขึ้นไปได้อีกเตรียมไปต่อก็เข้าเพิ่มอีกหนึ่งส่วน แบบนี้จะเป็นกลยุทธ์ที่ดีสำหรับสาย spot เราไม่จำเป็นต้อง all in ทีเดียวเลย ด้วยความเสี่ยงที่เรายอมรับได้เปี้ยงผิดทางก็ผิดไปเลย ไม่ต้องนะครับยังไงลองวางแผนหลาย ๆ แผนดูนะ เพื่อนๆจะไม่มีวันตกรถนะครับ เพราะสุดท้ายถ้าคุณ ซื้อแล้วเนี่ยไม่ TP ก็ stop loss มีอยู่ 2 อย่าง แต่ขอให้คุณควบคุมความเสี่ยงก็พอนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะด้วยรักก็ชามะนาวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ